สบายดีเจ่บ้าขโมยเลยสบายดีเจ๊บ่าขโมยเลยบ้ากับกับนั่งยืชื่อแล้วผม <laughs> มีเงินม,ม,มีคำมาเล่นั่งคิดนี่แล้วเออนั่งคิดค <laughs> ิดไปคิดมาก,กยังผูกคอตายว้าไ <laughs> <laughs> ม่ได้คิดอีกผูกคอตายอยีกบ่ <laughs> สบายดีพี่นอ้องปองปลายเบิร์ตสุขุสู่คนเดอ้อพี่น้องอยเนาะ มาพบมาพอกับทรงบาที่สิ้นเก่าสิ้นเคยที่เราเอยมันก็ได้เนาะอ่าอยู่ทวงให้ทวงหน้ามันนี่นะทำบุสมป้าผลหากระเช้าต๊กพี่น้อยเปิดผ้าขึ้นมากับเขาเคียวอยู่เั่นเขากำลังออกหมากนะทะนผู้สมเนาะป้าทอข่ามาหาอ่าเยี่ยมยามทั้งไม่จรเพื่อนมันนี่พี่น้อยพอดีบ่าที่บ่ได้ข่าวมาเนี่ยก็ถือว่าดุดนานพอนสมควรนะทะนผู้สมเนาะวันี่ได้มีโอกาสอ่าก็เลยขามาหาเพื่อนพี่น้อย แไปมาเยี่ยมมายามนี่แหละว่าเป็นอยู่จังได้เนาะมือนี่เนาะสบายดีบอกพี่น้อยทางพอก็กำลังจูงงวกินหญ้าอยู่นนะเนาะปลางวละตุยเลยพี่น้อยนี่ตัวอ้วนเนาะทั้งพี่กัทั้งแม่เพิ่นจูงงวงมีตัวอ้วนงวเพิ่นพี่น้อย โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไดกะกันแหละมาเที่ยสีพาวให้พี่น้องอ่าไปโอปรุมกับแม่จอมก่อนเนาะขอปิดจังไดด้วยจะเอพี่เนาะเปิดภาพขึ้นมาป้าโตไม่ไิ้ห็นแต่ดนคือว่างามสดใสือเก่าเนาะไปเห็นอย่างมากนี่หนาคือใสแท้คือหนาขาวก็ใสได้ใช่ไหมบริชายังหนาธรรมชาติแต่งธรรมชาติบ่ เออด้วยเป็นงได้บรเข่ามาโดนคีดฮอนเดอนกันย์ย่าบ่จีท้อ,อดแต่เลยมา <c oughs> คือมาโทรหาซชโอ้ยโทรหาได้กับโทรหาได้กับปติบ่ติศสางวาแทะเม่นจะบมญนิดบ่บุญนิดบนิดนบ้านอะรก็ตเติมละดชี้พันเอออ่าเวคือบ่ซะ,ะเอาะก็บเบิ์ดเลดดึงน่อยลินดึงน้อยลินไล เออสิพันมาได้แต่ออาสามหมื่นแน่นอนคันลินไลายลินทิกตอร์ขอดบรไรอเพียงหน่อยแป๊บเดียวก็บเบิดสบายดีจะบอกขโมยเลยสบายดีจะบอกขโมอนียบอเลยกับกับนั่งชื่อแล้ว <c oughs> ผ,มผมมีเงินม,มีคำมาเล่นั่งคิดนี่แล้วเออนั่งคิดคิดไปคิดมากยังผูกคอตายบ่ <c oughs> บ่ไ <c> ด <oughs> ้คิดอีกผูกคอตายอีกบ่บ่ยาเลยที่ยาแล้วเออเหนื่อย คือเดียววันนั่งคิดไปคิดมาอย่างผู้คนตายย่าได้เห็นเนาะผมมีคนเกี่ยวเขาได้เขากำลังออกไปออกแล้วบอคเขาเจ้านะออกแล้วเออชุกเลยกำลังเลยเนาะหากะก้มบ่เป็นอยัางไรโทรศัพท์กินนี่คือว่าโทรไปมะลาเป็นแบบโผล่ชาด่าโผล่ชาแล้วโชว์แล้วโชว์หาลูกชาล่ากับกับคืนบมกลาเป็นแบบนี้เป็นเป็นผล่ชาดันเออมามามาแรงนี่ล่าสี ลราจะแปง้งใช่ไหมมึงม่ได้เราจะไปชิดูเด้ยวยโตฝากเงินมาให,าหา้โอ,อ,อ้ฝากเงินมาให้ใครดิเนาะเงินหนักมวยนะบ่ไหมจอดเออเออสกมวยคนลาวพี่น้อยคนลาเดี๋ยววันนี้เพิน่นไปตีในงานงานบุญเนาะบุญมันโคองไงเนี่ยและบ้านให้เตียงและพี่นอ้องวันนี้วันนี้เพิ่นเอาไปเป็นนักมวยอยู่ฝั่งไทยเลยพี่นออ้องเป็นพี่น้องกันเจา้าบา่เป็นพี่น้องกันบ่ พี่น้องก็ได้ไกจกันอพี่น้องไม่จอนเป็นนักมวยไทยพี่น้อยโดยโตเลยเดี๋ยวอกว่ช่องเจ็ดช่องอย่างพี่นอออกโคงช่องอะไรพี่น้อยออกปล่อยแล้วปงแต่ละเมื่อมันเสาร์วันอาทิตย์ตัเด็ดชับนะปลงม่ได้มันตายโดยคันเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์แหละพน้องอากาศพี่น้อยทางนั้นเบาโต้เบาโตเนาะเป็นนักมวยฝั่งไทยที่ว่าสุดยอดพี่น้อยคนลาวมีเงินแปลงโทรศัพท์ กิดเดืยวกินทอดนังว่ะตัดกับเพตัดเพียเลยโดยันแล้วเพชรอะไจังมือแล้วโอ้เพชรสามสี่มืออะปรา็ที่ตัวปีนได้จังว่าเพชรเบิ่งลายแล้วมันช็อตไปย่ะโบลิ่งนั่นคนในบีบไปแล้วมันนั่นจะเป็นอย่างมันลอยมันลอยริมูนบ่ใช่ไหมยังตัวทัดตัวตัดเลยตัวตัดแล้วกดไปกดมาเอออกดแน่นขังอะไรอยนี้พี่ สุดนังกะเป้งเนาะสุดเนาะสุดนังก็เป้งบัตรได้สุดนะจักมันจะได้เมย์ปได้จักดีเมย์สุดนี้ก็จะเอาไปเป่งอีกแล้วนี่ก็ไปเป้งแล้วบุมีเงินมึงได้ใไปเป่งนะจักไอแมวพ้งุ้ยมีเงินบมแล้วเออยังมวมีเงินดิมวมีเงินพีเลยพเรื่องเนาะพีฮอนางจะจ่อยว่ะมบยเปลนังสองสามมือทด่ขาดช่วงขาดตอนแน่เนาะนังกำลังมวนน่งกำลังมวนชขาดขาดก็ได้แล้ว ติดโทรศัพท์มาเจ้าติดนังติดอะไรอืมอีแมวอีแมวบอกว่าได้เงินไปแปลงเราบอกว่าชี้โอไตมาเอ้ยว่าเขาบอกอย่างเขาหนาหนาเบลืมเด้เออไปเบิ่งพุ่นว่าว่านี้เบิ่งพุ่นแล้วคืนนั้นคืนไอเวนได้เสียขบวนว่งนั้นไอเวนใช่ไอเวนก็จะสับตาตายกระตายจำเป็นต้องไปพุ่นดิจำเป็นต้องไปพุ่นแล้วเต็มอยู่พุ่นแล้งคืนเนาะเต็มอยู่พุ่นหนัวหนแล้วนอนอยู่พุ่นเลยบ่บ่มาเลิกหลัก็มาบ่นนังหลกหมา ปดนั่งหัวเร้าแล้วก็มาแล้วอืออ่านังตอนเด็กบ่ได้เบิ่งบ่ซะบ่เออเบิ่งตอนเล้งอืออือโดยเวคำว่าหาเพิ่นพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามบ่ได้มาหาเพิ่นก็ถือว่าดุลแล้วเนาะไม่จอดเนาะโดยเข้ามาหาเพิ่นแด้ตะกี้เลยพี่น้องจนเป็นเดือนแล้วบ่อยากบ่เข้ามาหาเราพี่น้องยัน FC ลืมไม่จอดก็เลยสิเข้ามาถ่ายถ้ำไฮโปเมพี่น้องเบิ่งก่อนว่าซั่นว่าเป็นจังได๋ FC เพิ่นก็ยังคิดฮอดคิดถึงเจ้าอยู่เด้อโดยจ้าเรียกบ่ริการห้องคิดเตีพง่นบ่ คิดทอดก,กันแล้วอ,อืออย่างว่าอย่าลืมเพลินเลยไปลืมบ่ไปลืมแล้วคิดทอดอยู่แล้วเราคิดถึงคือเก่าเนาะโดยใช้ปไปโทรหาเบาเวียงบ่ซะบ่มันโทรโทรบ,บ่ได้ฟังฟังบึงม้มมาแรงกล้าจีแปงเออต้องทาเพลินเดี๋ไปได้คุปแปง,อองน,น้นอเ,นเ,ดนเดียวหออน,นึ่งนโตแล้วโตวฝากกันมาดิอือมาแลงมาเลยตี น่าจะได้อยู่ดอกเนาะไ,ได้คือเห็นลาดเสียงมาหาเจ้าเม่นตีบ่เวียงใอรได้ใช่ว่าอะไรนี่อย่างอย่างนอขอยเสล่เม่นบ่จ้าเสียงมหา,า,าลาบ่บ่โทรศาสตร์มันมันอันป็ดนั้อน,น,นอ,อ,อั้มันค้างในพี่น้องมันก็เลยเห็นโทรไปผล่สานะไป ไปอช้โทรศัพทแล้วก็ข้างบัตชี้เราะลาแปงได้เฉยทีเราอะนึงได้ได้แให้แปลงวะเปลาให้กู้แล้วแปลงเราอะมแล้วกุบลาคานองป้านเนี่ยนั่งทีไปแปลงยแต่แปลงนี่เราเนี่ยเราแปลงต้องหายเลยเนใหญ่เม่ใหญ่โทรมานี่ก็ยังกลับคืนนี่มึงบ่ได้บ่ไม่ใหญ่ทาง march, kind. ทางบางไทยน่ะบ่ บ่แม่แค้นแล้วไม่ใช่เด็ี๋ยวมีไงทางฝั่งไทยนะบ่มีดิมกินข้าวกินน้ำกันยังแต่ละมือเม่จอมแตมมะฮุงกินแซ่บด้วยแตมมะฮุงเนาะเมนูเด็ดเลยไนะมะฮุงมาใช้ซื้อบ่หรือว่าปลูกเองเอเฮือนจานะเอาเงินปลาเริงแล้วปลาเลิงปลูกปลูกก็คือไปอนุพันธอาชีนวยอาสีนวยกินได้หลายมือเติมเนาะ กินยังกระแซ่ดอกหลายคนนะคนเป็นทราพยพี่น้อย,อย,อยทำยังกินยังกระเบิดบ่เรือจ้าบ่ตับลูกบวบิ้วตับลูกตับนั่งเลี้ยงร้านคือเจ้าบ่อเดือนเจ้านะบ่ยาเหรอให้แม่เลี้ยงวะให้แม่เลี้ยงเจ้าว่ายังซื้อนมซื้อให้ร้านยาแด้วทียาแล้วมันหนอกแล้วนี <laughs> ่แต่ ได้นุ่มมาแต่วัดบวกินได้ไม่ตแย่อม่ตะบกินบวกินอีกไอ้ผนใหญเนาะดยไง่เป็นบ่ีแม่แม่หัดจะห้อนก็ะ้องห้อนก็ต้องหายเคยบ่ยนอแล้วหายบ่มีเงินแล้วมผ่าเงินไหมบ่นล่ะบ่บ่ผ่าจะไปพูดที่ต่ไปแล้วผลไม่โทรมานะผลไม่จะเปิดเปลี่ยนเพชรใหม่ลอดเป็นได้เจ้ากับบ่อนี้ยูทูขามหาบ่อนี้ บ่เห็นว่ามีทางบ่าวบอยบายังเข้ามาบ่าวบอยบุบมาโซมาเหมือโตลุงก่อนอน,นะน่ะ<อ>ติดอยู่บ<ล>่วหับเพิ่นนะโนอะตออแต่จะคุยนะแต่จะคุยรไปเมื่อไงก็บ่วหับชงเคียงไปเขาชงเิดเชยอยู่เ,<อ>เป็นยังเด้กเต็งว่าจะไม่เขียดเต็งว่าจักเขียดง่ายใจเขียนง่ายเราเขียดจักเลยเราบัวหับเลยบ่ บ่เวลครับมาบ่อยเนาะโชติจู่มือนะอืมมีบหับผัวป้าจูห้องผัวพอหับแล้วเนี้พี่น่อยก็บบะแล้วเนี้จอโทรแสดงกับบ่หับกคืออยู่แต่บ่หับตีนก็บ,บ่หับนี่เด้พี่น้อยจอเราไปทางอื่นบ่จัก บัดนี้ชวิตเราก็ชอบหาบอย่างบันี้่ิดอวันไปในช่วงพูดคุยรถจักรบริณโดยเหมือนเชื่อม้าบีย่างเ็ชอไว้ล้างน้องชอบริัก็้มคุ้มคุ้มมาปีแน่ว่าอิดทอดได้วาเตงว่ามาแนมันเลยแล้วมันมาหมื่นหมื่นแล้วมาแต่ชามากระจูแล้วเลี้ยงงโอโอ้หมื่นแล้วใช่หาเจ้าบอเราบอาหหาเจ้าบอ เออว่าปฏิมาหาแล้วแบบนี่วันชมมาช่องซ้ำสายแล้วก็จะเจียติด้แล้วแบบนี้โทรศัพท์กับไรตีโทรศัพท์มันกับได้อะไรมื่นแล้วก็มาแล้วเออมื่นแล้วก็มาขิดทอดแล้วป่ะขิดทอดเลยอืมบินนายตาดนเลยเนาะเลยเกี่ยวข่าวอะไรได้หน่พี่น้องเอ้ยนี่ออกแล้วบอกข่าวจะออกไปแล้ว อนออกเปนละเชียเราเชอว่าน่านั่นได้ใช่ไหจอนออกแล้วว่าน่าคุยย่างบน่าะรออกก็เลยเจ้าเจ้าเจ้าบริไปบกจไปเจ้าข่นตปบ่าจเน่นไปกลมันเปื่อนเนาะตายมุนทากันอนพูนบ่โดยนอยพูดเออทางมันเปืือนเนี่ยมัน้าจะดได้ลายมันได้นาดเยมันตายเนาะมันตายเลยเขามันถึงพักบ่ โดยในใจมันใจ,จ้จะหายขาดหายขาดหน้าคขาเนีแบบจักหายคานาไผ่นะเออหหินหน้าหาย,ห,ายาหน้าเขาเขาก็หาตามนะแลวเขาเขามันมันตายไวสิหายตาม,มันทำนได้และท้าได้คานาเขาน,านะทดสอบถ้ากับหูอะไรอะไรชิพหะบอกม่บว็กกับชิบพหอืมชิพหะเอ้ยจะได้เสียหลายเนาะ เอยวนแเนาะมีเหลายทงจะกินน้ำลาจังกะเบิดแล้วอกเขาใะ่ไหยังขับเปลือกอะไรมูบเตอเข่าใครอนกับับชเออแล้วก็ีเปิดอะไรบางกลอื่นพืได้เงินในไปเอาเือารัยไปเอาซื้อบรเอาเอื้อล้วซับชอบงกได้เงินนี่แหละยืมกินมาใช่ไหมโดยอ คนคนหลายบาทนี่เนาะมันโด,ดนั้นคนต้องแห้งมาอยู่พีคืนนี่แห้งคืนนี้เห็นไหมโดยทำประโยูนบ้านนายู่สวรรค์บอกถึนว่าหน่ากัต๊ะบาทนี่เปียกปื๊ดทั้งเชื้อนอนเนีในมันเข่าทั้งบทก็เห็ดนี่เด้มันมันขี้อ่ะบนไหนบนมันเข่าทั้งหนีได้เปียกปื๊ดแม่ก็เปียกเข่ามั่งได เขาหวนเขาเห็ดแล้วเห็ดตูกไประชุดมาดี่เปียกเออประตูหน้าต่างนะเออเปียกเบิร์ตหดนผลผ้าบ่นะฮะผลผ้าที่ผลผ้าอืมปรจักในเห็ดนอนชูดนอนใกล้ตีนบุญนำอ่งมาเลยที่อ่งเบิดอ่อผลผลผ้าเขาไปซีมันนี่เลยฝนอุบมาพีอืมอุบพีหัวหัวมันนอนผลผลมาทางเหนือเนาะเนยเจ้าก็อันนั้นได้ใส่เอาผ้ายางใส่ปิดไว้ เ <laughs> จ้าก็พอต้องเปิดมันบปงเยี่ยมประตู้ลุงเช้งตีนพู่บาทนี่น้มือใหม่มาอึมฮือม,มาอ่อนตากก็งูพูนต,ตากเบิ้ดเชื้อนอนนี่แบบจชื้อนอนเกลืหญ่ตากเบ,บิ้ดช่ามุงช่งเชื้อนอนแบบเปียกประหารมันเปียกฮาณาชูเจ้ประห,าหาระลาด <laughs> ประหลาดหัวเตะเพียงแล้วมันบ็คือประตูบปงเยี่ยมเลยเนาะบปงเยี่ยมมันแบบน้ำแบบเขาเนี่ยแบมันสูบเป็นลิ้นชักกันนะเป็นน้องบบน้ำเขาแบบนี้เป็นร่องดี มันเปียกที่ผลมาผนทั้งลมทั้งฝนบาดนี้มีแต้น,นำกันเ่ยนะผลอะไรก็เซ้าได้นำอยังบวกเหน็นใช่ไ <c oughs> โดยพี่น้องเมื่อกี้รถแทบตกเมื่อกี้เนาะ <c oughs> ลื่นนะฮะจับเนี่ยมันลื่นมือฮะมันมันเลยโดยเดี๋ยวสจะเอาข้าวจี๊มากินก่อนเด้อ <c oughs> กินยังบ่าข้าวจี๊ยังว่าขลามเลยขลามบ่กินได้เนาะกินได้เวอร์เดี๋ยวจปเอาข้าวจี๊ในรถมาให้ก่อนพี่น้อง อ้าวโทษเนาะประเทศจอดเดี๋ยนี้สีสกบสี่ปีมาฝากกันคือเก่าแนละ้วทา่านผู้ชมอ่ะใจเดิมเลยกินไหม ถ้ากินหลังกล้องก็ได้เนาะได้กินหลังเนาะอิ่มเลยเออมาใส่เสียามดึกถิ่นเนี่ยคืออิ่มเลยเป็นได้เหมือนอัไนบารีโล่งสบายบ่มือหัวเข่าเนาะลงอยู่โล่งบ่บารีขนมบ่บ่รเห็ดนุ่มเห็ดเตะหัวแล้วก็หัวก็ต้มแล้วก็จ้าเงินเห็ดเออบารีซื้อซีนสยามมากินนะบ่ร์บารีซื้อ เงินบ่มีค่าเลยเนาะเงินบ่มีอือเอาไปสองมาลินนั่งยุบมันอ่ะเว้ไม่จอนแล้วคือสชอบขนมแล้วว่ถ<ด>มัน,ม,นมีเงินเห็ดนะกี่บาทชื่อแมวกี่ไปซื้อมาเหเ็ดลเดบบลยเราว่าเง,งินก็บ่มีเราว่ะจ้าเห็ดจะห่อเตนาหูมุกแล้วก็จ้าห่อขนมมุกแล้วก็ลงเามือนี่เลงเสียวจ้าเน,นี่ยพูเซ่คนห่อคนหอแล้วต้มแล้วก็จ้าแมวบ่มีเงินแต่จ้าเลยป่ะแล้วเขา เขาแมวย่อเก็บไห้คือหอกน้ำมุกเลยก็นอคนเก็บไห้อยใชาบาทำมาเช้าวะเขาเก็บไห้เขาแมวเป่งเก็บไห้พอได้ชาบาที่เลยคอยใ้ชาบาจะลงมาสองรอบบ่จอนจะลงมาสองรอบบ่รอบรอบก่อนแล้วก็รอบนี้เนาะเบิ้ลแล้วบัดนี้เนาะเบิ้ลแล้วอ่าทาบ่อได้ลงสามทางบ่บ่อได้ทำบุญน้ำเขาซะ <laughs> ปีนี้บริษัททำบุญของเขาเพราะว่าปีหนึ่งมันจะมีครัง้งหนึ่งบุญหอเข่าเนาะหอเข่าแล้วก็นันนั้นบ่อนี้งไกรสมรถบุญชงเหือแล้วบ้านนี้เดินหน้านได้บุญชงเหือบ่ไปบ่ไปกับบุมีเงินไปซื้อได้ไปเบิ่งเหือไปไปซื้อเบิ้งปากเขานี่เออเบิ้งปากเขาแล้วจะเล่าเทาซื้ก <laughs> อกินเขากินยังจะกับเบิ่งปากเขาเส้นกับคอคอของเข,อข,อข,อขอาไปขึ้นในเรื่องบ่มีเนาะเออ phải không? Lan sẽ qua đằng sau. Mình như thế Mình hết hay cái Lan mày chín này nó. Mẹ ba, xíu bớt đi chín như thế này, lén bản này. <laughs> เมื่อยเนาะเออบอกห้องครัวมาดิหมอน้อยเนาะแต่กินอะไรมันไปกินอะไรก็จ้ามาเออคุณอ่ะอันนี้เชิญได้นี่บอกไปเขาไปนี่มันบอกเหยตอนนี้เขามาขายเขามาขายเขามาขายกินเขามาขายกระดมและชาตินี่มีเงินเออหนองผู้น้อยนะบ่เออผู้น้อยแล้วบุมีเงินปล่าบ่มีเงินไปแล้วบ่มีเงิน นั่นเราไปยืนกินพพี่น้อยนะแต่กระเป๋าเราเนาะหาเกาหัใหาเกาเราไป่ใช่ไดเนาะอันนี้ได้ชน้เนี่ที่าดาวรบ่ารอัีบ่เงาละเมื่อเด้อนี่เด้อได้ละายเด้อบ่เด้อใถ่ทายคลิปเด้ออยงนสือใหม่ตัวงก่อนนะจักรีกินตัวนองเต็งล็อก ไม่ได so <king> ้ลูกลานลายเลยลูกลานลายกินยังกระบอยิ้มบาไปมากใบริกนรทำได้จาเหลือนิดนึงบานเนาะยิ้มอยู่บ้าบ้ดนีลยิ่งเหลียวพี่นเด็กน้อยลายซีหาคนเลยเนาะคันชื่องต้องชื่อลายทีต้องชื่อลายเห็นบอไปยูชื่อ เช้าแล้วรถือเช้าก้อนรถเช้าก้อนมากินจายเผือกก้อนก้อนกินเบิดเอาแล้เอามาแช่ถาอ่ฮะเราวมาแช่ตีนหน่อยเรากินเบิดเราเอ้กินเบิร์ดแหละเราไม่แช่ถาตีนหน่อยตีนหน่อยกินเบิดเออกินเบิดแหละไม่แช่พวดเลยพวดเลยพวดเลยกินเบิร์ดตีว่ะอ่ คนมาว่าจะมันเจ็บติคือเาเจ็บงวะีนางนี่กินฮักอะไป้าเครื่องนึงกินเบื่อแบบเบื่อเขาลดน้ำเนาะอี่ีลดนั้นเนาะเต็มที่เยเลยเนาะเต็มที่แล้วอะมือหนีกก็จี๋ชื่อมือนักก็แซนหนึ่งใช้พิก้อนปิวก้อนหนึ่งพอก้อนหนึ่งเต็มก็นก้อนหนึ่งแบบนี้เขาก็อิ่มบาบน,น ka, ni, ี้ ได้ย <g ül üyor> ิ ón, ín, ้มแลออือฝ <c ười> ันก็นอน้บนบางนกินดิ้มก็เจีบบนกินอขอแรงเออแต่ก็นอนแบบนี้อ่ใครแบบว่บแซ่บแซ่บแซ่บบ่ะแซ่บแซีว่าแซ่บนะผัว่เต่เงินหื่สี่ดนซนหึงว่ะชื่อแล้วฟูเแสนหนึ่งขจีซนหนึงูชื่อใช่น่นชื่อแค่ฝันหนาบชื่อเงินในนได้ตตายอขจีเซนนมนีบ้บโดยเนมมาแล้ว อันนั้นได้ชมป์เองจอนคำว่าสุนั้นอยู่ในแห่งลายเนาะอันอันพูดหลานเจ้าผู้สองคนเนาะพลไปที่ไนเมื่อบ้านบ่กเมื่อบ้านเมื่อบ้านบริมาเลยบปล่าป่ะเนี่ยบริมาเขาเรีย็นพูดอ๋อเป็นลูกของอันลูกของปายเกาะตัวนะของบ่อจอยบ่อจอย,จอ,ยอยู่น้ำพอน้ำแม่พ้นแล้วหน่อยเนาะอยู่น้ำอยู่น้ำแม่ไปแล้วอ,อยู่มือพ่อมื่อเทียพกันละอืมอืม บร,บริันี้บมาบนี้เนไม่ใหญ่จุกเดียวเ,ยวยวเลยอยบนี้ขเขาเูียนจพู่บ้านยังก็มันตัดมันตัดไปข้างในเอเดเออตัดยังตัดอย่างไรเนา<ด> <laughs> <บ>ะเบยจะได้ไป้เบยจเบยนะ,เ,นอะเออขายไเราคาเดิเลยบ่ได้เท่าไหร่เล่าสี่ห้ายยบ่พันเนาะห้าหกเซนี่น <laughs> ย่จ๊ะ<ด> สองตัวป่ะตัวหนึ่งตัวหน <tapping here. S 2> ึ่งลูกมันตายบ่ะลูกันตายต้มกินตายแล้วก็ต้มกินเลยว่าคือเป็ดที่ไก่นะต้มกินเลยเดี๋ยวผมเดะพี่น้อยนอกจากผมไม่ยังลายก็เป๊ไม่เยี่ยมไม่ยามเพิ่นพออ่าให้เอฟซีเป็นเห็นเนาะพอเพิ่นบ่ลืมพี่น้อยเละทำไม่โจนมันก็ได้ยังคือเก่าคือเดิมพี่น้องยนาะชีวิตเราไมี่ยังลาย มาหันก็เลี้ยงงัวมันเลี้ยงงัวแล้วก็นอนเว้นนอนเว้นแล้วก็เบิ่งนางมุงนางแล้วก็ลุกมากินกินแล้วก็นอนบาทเนาะกินแล้วก็นอนเออเท่านี้บาดนี่เมื่อได้ใช้บาดใช้จังหันเจ้าจักมกงูบสินดับปุ้ยละสินดับปุ้ยจีอืมเหนื่อย อ้าวบารนี <coupon behavi Lee begun> <oni seid> ้จะจบคลิปได้บารนี้เด้อเดี๋ยวมอื่นมาเวียงใช่ไหหาเจ้าน้ำอื่นเนาะได้ใชได้อย่างนี้มาฝากพี่น้อยเนาะวันนี้บารนี้สบายดีเอฟซีเป็นยังไครับก่อนบารนี้สบายดีโดยสบายดี